มีหน้า
ได้ยิน ไหม ได้ยินไหม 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 ได้ยินไหมโอ้โห เอ้ยผมก็นะ วันนี้เขาและภาษาเขา จำเขามา เขาว่า เขาว่านวัตกรสร้างนวัตกรรม นี่ภาษาเขาเด้อ ดูสิว่า เราจะไปยังไงต่อ อืม อืม ปิดกั้นเหมือนเดิม อืมคาดไว้ไม่ผิดเหมือนเดิมเบ๊ะเบ๊ะโบ๊ะบะ ต้องไม่เป็นไร เราต้อง ช้าช้าเนิบเนิบ เนิบเนิบช้าช้า อืม อืม ช้าช้าเนิบเนิบ เนิบเนิบไปช้าช้าอันนี้ช่องหนึ่งไปช่องสอง อือฮึ อืม ช่องสองกระฉูดไหม ถ้าไม่กระฉูดก็เหมือนเดิม โอ้โหสุดยอดเลย น่าสงสารคนบ้านเรา ไม่มีที่ไป โอ้ โถเขากินรวบหมดเลย อืม กินรวบครับแค่ไหนแค่นั้นแล้วกันเนาะเพราะว่าอยากจะ ย้อนกลับมาช้อน ผู้ที่อยากเดินร่วมนะครับก็เห็นมีอยู่แล้วก็เลยเออเอาเอาซะหน่อยนะครับ เอาสักชั่วโมงแรกแล้วก็เป็นคลิปทิ้งไว้เพราะว่าไม่งั้นเข้าไม่ได้อยากรู้แต่เข้าไม่ได้ ก็ เอ่อพอดีว่ามันมีคนอยากรู้ไม่ใช่มันดีกว่ามีมนุษย์อยากรู้จุดเริ่มต้น นะครับเพราะว่าไปเห็นการบ้านของ เอ่อคอรสอนนะครับไปเห็นการบ้านของเจื้อนเจื้อนว่าเออมันเริ่มต้นยังไงมันเข้ายังไงมันไปยังไง เจียนก็เลยไป ยืมภาษาของเขาตลสตลหคือนวัตกรสร้างนวัตกรรมนะครับเขากำลังจะสร้างนวัตกรรม โดยนวัตกรแต่เจนก็เล็งเห็นแล้วว่าก็ไม่พ้นเรื่องวิทยาหรือวิทยาศาสตร์อยู่ดีก็เลยกลายเป็นว่าโอเคงั้นเราก็จะมา รวบรวมคำว่านวัตกรกับนวัตกรรมที่เขาว่าเราจะรวมให้มันไปอยู่ในที่เดียวกันนะครับแล้วก็ไม่ผ่านอุปกรณ์นะครับไม่มีตัวกลางนั่นเองก็รวมฟิวชั่นให้มันซะก็คืออยู่ในที่เดียวกันได้ซึ่งยังไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรก็เรียกเป็นคอรสอนไปก่อนแล้วกันนะครับมาเดคชก็น่าจะลงเอยที่สุด เสียงชัดเจนเนอะ ใช่ไหม ขอเสียงหน่อยสิยังไง อ่ะมาได้เสียงมาได้ ทีนี้เราไม่พูดพร่ำทำเพลงเพราะว่าตอนนี้เราลิงก์ไปที่ YouTube นะครับบ้านแดงกับบ้านฟ้า วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ วันจันทร์ที่สิบแปดเฮ้ย วันนี้วันวันเกิดลุงหงอกนี่หว่า <laughs> ใช่ปะ นี่มากอคอปะอ๋อไม่ใช่วันเกิดลุงหงอกพฤษภา สองห้าหกห้า ดูสิเนี่ย หมดอีกแล้ว เซ็งเป็ด <laughs> เคว้งทิ้งเลย โอเค เอ่อ จุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงนี้ฮะ ภาษาเขาก่อน จุดเริ่มต้นมันก็คือ ภาษาเขาเนาะ นวัตกร สร้าง นวัตดูดิปากกาตกรรม เห็นปะ นวัตกรสร้างนวัตกรรม เอ่อมนุษย์คิดใหม่มนุษย์คิดใหม่ไปสร้างอุปกรณ์ที่จะตอบสนองย้อนกลับมาหามนุษย์ ก็มีอยู่หกสาขา เอ ไอ เอ่อ ดี โอ ไอ Application Robotics วี อาร์ Metaverse อีกตัวหนึ่งจำไม่ได้ซึ่งเจนก็เลยมองว่าเอ่อ สุดท้ายอ่ะมันก็น่าจะได้เท่ากับวิทยาศาสตร์กับมนุษย์ นะครับส่วนวิทยาศาสตร์กับมนุษย์มันก็น่าจะได้เท่ากับ เท่ากับเขาว่าแล้วทีเนี้ยตลสตลห เจนก็เลยว่าเฮ้ยงั้นต้องมารวมให้มันเป็นอยู่ในที่เดียวกันก็เลยกลายเป็นครสเนี่ยหาหาที่มาของตัวตัวเราซะหน่อยครส เห็นไหมครับ ทีนี้ถามคำถามว่าครสคืออะไรครสคืออะไร ก็ไปซะหน่อยถ้าเป็นเจียนอ่ะเจียนจะแข็งมากเลยก็คือเจียนจะไม่ตอบแบบ ไม่ตอบโอโลมปฏิโลมอ่ะ เพราะว่ามันยุคนี้มันต้องรู้เลยมันไม่ใช่ เขาเรียกทำแล้วรู้อ่ะ มันไม่ใช่อะไรเห็นไหมคำว่าอะไรเนี่ยเนี่ย มันไม่ใช่อะไรไม่คืออะไรไม่เป็นอะไรเห็นไหมไม่จนไม่ใช่อะไร มันไม่คืออะไรเห็นไหม แล้วก็มันไม่เป็นอะไรก็ is am are ละทีเนี้ย มันไม่ใช่อะไร มันไม่คืออะไรมันไม่เป็นอะไร เห็นไหม ก็ is am are แล้วทีเนี้ยใช่ไหมครับนี่ is am are เนาะเป็นอยู่คือเนาะเป็น อ๋อเป็นอยู่แล้วอยู่คือคำว่าอะไร is am are มันไม่ใช่ is อ้าวมันไม่ใช่ am <laughs> am ว่า am อ่ะ แล้วก็ a r e เนี่ย มันไม่ใช่เป็นอยู่คือ ทีนี้ถามว่าอ้าวแล้วมันจะไปรู้ได้ยังไงเห็นไหมครับ มันรู้ได้ ผ่าน การจริงๆแล้วถ้าเป็นภาเสียนก็คือติดปากเจียนอยู่เสมอตะตุ้นครับ ตะตุ้นเป็นภาษาคือกระตุ้นเห็นไหมครับ ตัวทำเจียนว่ามันก็ยังหยาบไปมันยังละเอียดไม่พอตัวทำมันก็ยังหยาบไปมันละเอียดเนียนไม่พอเจียนบอกกระตุ้นมันซะเลยกระตุ้นให้มันทำงานคำถามว่าแล้วจะไปกระตุ้นอะไรโครงสร้างของการกระตุ้นมันจะกระตุ้นอะไรโอเคนะครับสวัสดีครับ กระตุ้นอะไร มันกระตุ้น ตัวนวัตกร หรือไงหรือนวัตกรรมกระตุ้นนวัตกรรม กระตุ้นนวัตกรรมครับ ที่อยู่ในนวัตกรนานเห็นไหมสามเหลี่ยมตัวดูดจนได้โอ้โหแน่นอนว่ะนี่เราเนี่ยไม่ธรรมดาเนี่ยอาเจียน สามเหลี่ยมคืออะไรครับกำเนิดสรรพสิ่งครับตุบตับย่อขยุยยอขอยอย่อขยุยยอขอยอและก็บอทหรือบันทึกนั่นเอง สามตัวเนี่ยครับคือกำเนิดสรรพสิ่งเมื่อวานจะลืมบอกอาจารย์มาจุดนี้นะครับกำเนิดจุลินทรีย์ครับ เกิดพร้อมกันกับจุลินทรีย์ครับ แต่ต้องเป็นจุลินทรีย์ภายใต้เงื่อนไขหมายความว่ากำเนิดนี้จะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขของภาษาแอลมี่อวารอนที่บอกว่า C H O N นั่นเองชอนนั่นเองครับ โอเคนะ เมื่อ ได้นวัตกรรมมาเจียเรียกว่าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมเป็นนวัตกรรมซึ่งซ่อนอยู่ในนวัตกรเห็นไหมครับ เมื่อมีนวัตกรก็คืออยู่ในอะไรครับ นวัตกรคือมนุษย์ครับ เห็นไหมครับ โรงงานมันอยู่ในมนุษย์ เพียงแต่แค่มีทักษะหรือทักษุย ในการใช้อะไรครับวัตถุดิบครับ วัตถุดิบเป็นอะไรครับเกิดมาพร้อมๆกับการเกิดสรรพสิ่งครับ ก็คือธาตุปรมัตถ์ ซึ่งเจ้าชุยค้นพบจึงเรียกว่าพระธรรม ความว่างโลกุตตรธรรม emptiness อะไรเอกปรมัตถสัจจะ เห็นไหมครับ ปรมัตถธาตุปรมัตถธรรมปรมัตถธรรมไม่ใช่ปรมัตถธาตุ พอมาเป็นภาษาแอลมี่วารอนก็เรียกเป็นธาตุปรมัตถ์ซะเลยจับมาใช้ไงครับนึกออกไหมครับ เอาการเกิดเองเนี่ยครับไม่ได้มีสับปูเซงหรือสิ่งถูกสร้างหรือผู้สร้างสมัยก่อนจะเรียกสับปูเซงกับปูเซงเพราะว่าเลี่ยงภาษาไม่อยากจะมีปัญหากับกลุ่มจำนะครับหรือกลุ่มที่ อ่านตำราหรือกลุ่มที่เขาเล่าว่านะครับแต่ณวันนี้คิดว่าโอเคพอจะมีมนุษย์ที่รับได้ละ อย่างน้อยมนุษย์แม่ก็รับได้มากกว่ามนุษย์พ่อเพราะฉะนั้นมนุษย์แม่นี่แหละครับจะได้ใช้ครับพ่อจะไม่ได้ใช้พ่อจะทุกข์ทรมานแน่นอนร้ายกาจที่สุด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นไปได้หรือไม่ เมื่อนวัตกรรมใหม่เกิดขึ้นโดยนวัตกรใหม่ นวัตกรใหม่ สร้างนวัตกรรมสร้างอะไรครับสร้างมูลค่าจากธาตุปรมัตถ์ที่วิ่งเข้าโรงงาน เห็นไหมอย่าลืมนะมันอยู่ในที่เดียวกันนะครับ มันอยู่ในที่เดียวกันนะครับ มันอยู่ในที่เดียวกันนะครับโอ้โหมันปิดกั้นอย่างร้ายกาจที่สุดน่าเกลียดที่สุด โอ้ยทำไมเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าบ่นอย่าบ่นเราถ้ามีดีเราจะต้องเราต้องไปได้ ตัวของ ธาตุปรมัตถ์ที่เราเอาเข้าโรงงานนะครับ เอาเข้าโรงงานโดยกระบวนการของครส หรืองกครสหกสิบสอง หกสิบสาม ที หนึ่งศูนย์ หกสิบสี่ ที หนึ่งศูนย์ ดูนะ เอาให้ชัดเอาให้ชัดอย่ามั่วอย่ามั่วนี่ครสนะครับหรืองกเนี่ยมันไม่ใช่หรืออะไรหรอกเอาเอาให้สักอย่างหนึ่งครส หกสิบสาม หกสิบสี่นะครับ ที หนึ่งศูนย์ เอาภาษาเริ่มต้นก่อน งกคืองบอากาศครสก็คือรหัส หกสิบสามคือปีหกสิบสี่คือปี T ก็คือ ที ที เอ็ม หนึ่งศูนย์คือซัดไป สิบเปอร์เซ็นต์ พอ เมื่อเก่าก่อนเป็นงกให้ซัดไป สิบเปอร์เซ็นต์ ลงล่างนะครับก็คือ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง เมื่อเราได้รหัสมาเรียบร้อย พอมาเป็นรหัสครสให้เหลือแค่ ที หนึ่ง ครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คืออะไรครับ ให้เหลือลูกพี่เนี่ยนะครับผู้นำเนี่ยครับ บอกให้ทำเนี่ยแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พอ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ในตัวเรา ตอนงกมัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในตัวเรา เราจะต้องเอา สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับไปค้นหาในตัวเราอีกทีจากการ copy ลูกพี่ไปเอาพิมพ์เขียวไปทั้งแท่ง copy ไปให้หมด เสร็จพอ copy ได้เสร็จปุ๊บก็เอาไปบูรณาการตัวเราผ่านโรงงานอุตสาหกรรม นวัตกรรมที่มีเราเป็นผู้ควบคุมโรงงานเรียกโฟร์แมนปะ ไม่โฟร์แมนมันสร้างเนาะควบคุมผู้จัดการโรงงานเออ เราเป็นผู้จัดการโรงงานโรงงานอยู่ไหนอยู่ในตัวเราคืออะไรครับย่อขยุยครับ แหม เราก็ผลิตวัตถุดิบวัตถุดิบนะคือ อากาศครับที่ซ่อนอวกาศอยู่ไว้ ใช้ระบบของการเริ่มต้นสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยรู้จัก ผู้ที่ยังไม่เคยรู้จัก ก็เริ่มต้นด้วยตัวโยชกัตครับ โยชกัตเสร็จปุ๊บนั่งรอที่ป้ายรถเมล์ นั่งรอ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 ก็คือการ หยุดอากาศ เข้าไปในประอดเราไม่เอาเข้าไม่เอาออกเลยครับ ไม่เอาเข้าไม่ออกถ้าพูดอย่างนี้โหจะเจียนพูดแต่ภาเสียนไม่พูดภาษาก็คือไม่เอาอากาศเข้าไปในตัวเราโอ้โหขนาดเข้าในตัวยังไม่พูดคำว่าประอดหรือคำอย่างอื่นเลยนะเจียนอ้าวก็ใช่เดี๋ยวจะพูดทำไมเดี๋ยวมันก็ล็อกเอาจนได้หรอก ไม่เอาอากาศเข้าตัวเราอยู่ๆหยุดกึกเลยครับจะนั่งยืนนอนเดินไม่มีใครรู้ว่าเราทำอะไรหยุดกึกหยุดเสร็จปุ๊บรอนั่งรอป้ายรถเมล์เปรียบเทียบ รอรอรอแล้วก็รอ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 แล้วก็รอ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 โอ้โหทำไมไม่มาทีเดี๋ยวจะต้องเข้าโรงเรียนเข้าคลาสตอนแปดโมง โอ้โหเริ่มจะทนไม่ไหวแม่เจ้าปรับโพอย่าลืมนะครับว่าในโรงงานเราในย่อขยุยเนี่ยนะครับในประอดเราในย่อขยายเนี่ยมีอะไรครับมีของเดิมอยู่เก่าก่อนของใหม่ไม่เข้ามามันอะไรครับทนไม่ไหวครับ พอทนไม่ไหวเจียนเคยบอกว่าทนไม่ไหวให้ทำไงครับ ให้ดูว่าช่วงทน มันมึนหัวไหมเหมือนเหมือนเหมือน มันเหมือนหัวไหม ถ้ามันเหมือนหัว คายเลยครับ ถ้าไม่เหมือนหัวเอารอมาเป็นทนหนึ่งครับกลืนน้ำลายหนึ่งเฮือกทนหนึ่งทนสองก็คือดื้อหนึ่งดื้อสองดื้อสามดื้อสี่ดื้อห้า หนึ่งถึงห้าแล้วแต่เราดูซิว่ามันเหมือนไหม เหมือนคือภาเสียนภาษาคือมึนไหมถ้าไม่เหมือน หรือไม่มึนหรือมึนมึน คืออะไรครับคายเลยครับ คายออกไป คายทันทีแล้วก็หายจุยตามปกติจนกว่าจะเริ่มเข้าที่ก็คือสบายตัวนั่นเองแต่ถ้าไม่เหมือนล่ะโอ้โหสบายมากเลยครับครั้งแรกเพราะมันเป็นหยุดอากาศ มันหยุดอากาศไงครับมันไม่ได้ยากบ้าบอคอแตกอะไรเจียนจะแหกปากทำไม เฮ้อแล้วไม่เตือนเจียนด้วยนะเราเนี่ย เมื่อเราไม่เหมือน ตัวคาย อย่าลืมนะว่าเราสั่งปิดระบบโรงงานก็คือย่อขยุย ไม่ให้เริ่มกระบวนการและไม่ให้หยุดกระบวนการ ไม่ให้มันเริ่มกับไม่ให้มันหยุด เราอยู่ๆปิดทางเข้าทางออกมันดื้อๆเลย ก็คือนั่งรอรถเมล์เฮ้ยทำไมมันไม่มาทีก็คือหยุดรถครับ เราหยุดรถไม่ให้เราขึ้นรถเมล์เออเอาทำได้ไงวะเราทำได้เพราะมันเป็น นวัตกรรมที่ได้มาจากซุปเปอร์นวัตกรที่บอกแล้วว่าแอลมี่อวารอน เงื่อนไขของมันก็คือมันทำงานโดยระบบกึ่ง automatic เมื่อเรา ตื่นนะครับเมื่อเราตื่นอยู่ตื่นตัวรู้สึกตัว ไม่งงนะคือเราไม่ได้หลับ มันสามารถหรือมันเป็นตัวเดียวที่สามารถหรือมนุษย์เนี่ยครับสามารถที่จะควบคุมให้มันทำงานตามความปรารถนาของเราตามความนึกคิดนั่นเอง เราสั่งปิดก็คือไม่ให้รถออกจากอู่ครับ เออ ไอตัวเราก็นั่งรออยู่ที่ป้ายรถเมล์เออเราก็รอรอรอแล้วก็รอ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 แล้วก็รอรอรอเห็นไหมเฮ้ยอะไรวะ แม่งเซ็งชิบหายเลยจะต้องไปเล่นกับเพื่อนอีกเดี๋ยวตรวจการบ้านลอกการบ้านเพื่อนอีกยังไม่มีเวลาเลยเนี่ยเดี๋ยวก็เข้าคลาสลอกไม่ทันซวยชิบหายต้องทำเวรเช้าอีก โอ้โหเซ็งเพรช เฮ้ยไม่มาแล้วก็กลับไปนั่งที่ เนี่ยครับดื้อหนึ่ง ยังไม่มาอีกดื้อสองโอ้ยมองแล้วมองอีกอะไรวะไอ้ทางฝั่งที่เรากักไว้ครับเราไม่ให้ออกจากอู่มาไงครับเพราะว่าเราไม่ให้ออกอ่ะก็เราสั่งปิดอ่ะ เฮ้ยไอ้นี่ก็รอไปเลยไม่มาทีเซ็งเป็ดจะขึ้นคันอื่นก็ขึ้นไม่ได้เพราะมันมีเช็คชื่ออีกจนต้องนั่งขึ้นรถโรงเรียนอย่างเดียว รอไปเรื่อยๆรอจนทนไม่ไหวครับอีทางฝั่งที่กักก็ทนไม่ไหวเหมือนกันเพราะอีทางฝั่งนี้มันรอมันก็ต้องปล่อยรถพรวดมาอีพรวดมาเนี่ยแหละครับอย่าลืมนะว่าเราสั่งปิดนะเพราะฉะนั้นตัวคายของตัวเหมือนนะครับหรือตัวมึนอย่าตะโกนเจียนจึงเป็นตัวอะไรครับเป็นตัวกระชอกครับ ชอก ชึก เมื่อกระชอกอะไรเกิดขึ้นมันเร่ง speed ความเร็วที่ turbocharge ก็คือมันอะไรครับมันโดนสั่งปิดนี่มันก็ต้อง pump up ระบบมันครับพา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 จุดนี้ครับก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเห็นไหม ที่อะไรครับที่เราจะรู้สึกถึงความรู้สึกของอะไรครับตุบตับกับย่อขยุยโอ้โห มันจะสับเลยเพราะว่าอะไรครับมันถูกกักตั้งแต่ต้นสถานีไง พอมันถูกออนไลน์อ่ะหรือเราสั่งเปิดหรือว่ามันกระชอกเนี่ยแหละครับโดย auto เลยครับ มันจะวิ่งด้วยความเร็วสูงมากเลยครับ จนเราอะไรครับเราต้องวิ่งไล่ตามครับ เราจะไปนำมันกระโดดขึ้นปุ๊บโอ้โหตามอย่างเดียวโชกครับ เป็น เอ็ม พี พี เอ็ม ไงครับก็คือปากปากกับหมูกหมูกับปากมันเป็นโมปากก็คือ เอ็ม พี ก็โชกโชกโชกและก็โชกโชกโชก เห็นไหมครับ ตามอย่างเดียวเพราะมันมีความ high speed ตั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าทะเลอะทะล่าขวางหน้าหรือว่าอย่าทำเงงักเงินเงินตามอย่างเดียวครับ จังหวะนี้ตามอย่างเดียวโอกาสเซโอกาสมึนสูงเพราะฉะนั้นตามตามการกระชอก ไอได้จามได้ตามเลยครับบางทีมันจะตรด เพราะอะไรมัน high speed ตั้งแต่ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะต้องตรดหรือมันมันเผาไหม้ไม่หมดจดเคยเห็นรถไหมครับที่มันปัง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 เครื่องมันจะคลางสนั่นหวั่นไหวทั่วทั้งท้องถนนเลย เพราะฉะนั้นเมื่อเราเมื่อเรานะครับดูจังหวะ ว่ามัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราตามอยู่ดิเราก็ตามชก อย่าลืมคอรสอนเสียงอ่าเพราะมัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โชค มันจะต้องคอรสอนเสียงแน่นอนไม่ข้างใดข้างหนึ่งครับมันจะไม่ smooth ทีเนี้ยเราจะรู้เองเลยว่าเฮ้ยอีจุดนี้แหละมีปัญหา นั่นแหละครับคือเช็คโจรเลยครับว่าโจรมันอยู่ตรงไหนบ้างที่มันทำงานอยู่แล้วเราไม่รู้ตัว เขาเรียกมันอู้งานพนักงานมันอู้งานพนักงานคนนั้นคือใครคือเราอีกเอ้า มันก็อยู่ที่คอรสอนเสียงเอกซ้ายขวาเนี่ยครับอย่าตะโกน เสร็จปุ๊บพอเราเห็นว่ามันทำงานไม่เต็มที่โหยข้างนี้มันเท่าไหร่ครับหกสิบอีกข้างนี้สี่สิบเราก็อะไรครับ อัดปฏิกิริยาเร่งครับ เห็นไหมครับ อัดเข้าไปค่อยๆเพิ่มทีละนิดเพิ่มทีละนิดจนมันขึ้นที่อย่างละห้าสิบอย่างละห้าสิบก็ครบหนึ่งร้อยหรือข้างละร้อยก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นพอแตะถึงหนึ่งร้อยเสร็จพอมันเท่ากันเฮ้ยมันทำงานเต็มที่ซ้ายขวาไม่มีปัญหาเราก็ control ระดับ อีจังหวะ control ระดับคอรสอเสียงเนี่ยแหละครับเราเสร็จไปหนึ่งงานแล้วนะครับเราไล่ไปทำงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูว่าจังหวะโช้คครับ ให้มันลดปริมาณมาขนาดเท่าไหร่ครับเพราะอัตราเร่งมันเร่งเร็วเกินไปมันไม่ทันทั้งไอและจามไปเรียบร้อยไอจามคือการ ignition อย่าไปตกอกตกใจเพราะพูดให้ฟังล่วงหน้าว่าเมื่อมันกระชอกให้เต็มที่ไปเลยอย่าไปใส่หน้าใครก็แล้วกันเมื่อมันจามเต็มที่อย่าไปใส่หน้าใครอย่าแบ่ง ก็พออย่าเร่งก็พออย่าทำอะไรก็ตามที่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 เป็นการละเมิดอธิปไตยของกระบวนการ automatic กึ่งกระบวนการเขาทำงานร่วมกัน เรามีหน้าที่ตามอย่างเดียวเราเป็นราษฎรเราเป็นประชาชนเรามอบอำนาจให้กับ automatic นวัตกรรมกึ่ง automatic นวัตกรรมเห็นไหมครับเพราะเราเป็นนวัตกรเราให้เขาทำงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงเพราะเขาเป็นกลไก automatic กะกึ่ง automatic ที่จะต้องทำงานร่วมกันซึ่งอยู่ในตัวเรา เราตามอย่างเดียวตามแล้วเราก็ checklist ว่าตรงนี้ทำงานแล้วทำงานและผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วเสร็จปุ๊บพอเราดูมันลดปริมาณครับ ปริมาณการลดเดี๋ยวผมจะอยู่นี้ประมาณสองชั่วโมงลงชั่วโมงกว่าจะไม่ไปไหนไกล พอเสร็จ พอเสร็จ มันอยู่ที่หนึ่งร้อยใช่ไหมฮะอย่าตะโกน มันเหลือเก้าสิบเก้า เก้าสิบ เก้าสิบแปดสิบพอมันลดลงมาที่หกสิบเห็นไหมครับ หกสิบทำไงต่อครับอ้าวมันได้ช่วงที่มันยืดหยุ่นสูงแล้ว มันได้ความสบายที่ ยืดหยุ่นได้ให้ดูว่าดูว่าอะไรครับดูว่ามันดีดขึ้นหรือมันดีดลงอะไรตุบตับครับ ให้ดูตุบตับครับว่าตั้งแต่มัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเนี่ยครับ นี่ตุบตับอยู่นี่นะอย่าลืมนะมันดีดลงหรือดีดขึ้น ไม่งงนะ ดีดขึ้นมันจะแข็งกร้าวกระด้างเหมือนม้าดีดกะโหลกมันจะโขก ซึ่งการโขกเราจะรู้ทันทีเลยว่าโอ้โห หอจอหอกดอเนี่ยห่วยแตกมากเลยเราใช้หอกดอมาอ่าช่วงวัยเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละแต่ว่า ไม่ได้เรื่องแล้วหอกดอ ก็ดูว่าพอมันดีดโขก ตรงนี้เราต้องให้ระยะเวลาในการดีเลย์ไปจนถึงเท่าไหร่ครับนู่นนะให้มันไปต่ำกว่าสี่สิบเลย มาแล้ว อย่าลืมนะหกสิบ สี่สิบเนี่ยครับ ให้มันดีดลงไปเลยที่สี่สิบดีดลงล่างไปก่อนเลยใยชื้นมาไหม อ่าเคลือบชั้นผิวต้องมานะครับไม่มาไม่ได้ดิ <laughs> ถ้าไม่มาดิรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เลยเว้ยเฮ้ยมันต้องพักยาวๆเลยนะครับแต่พอมันไม่ดีดม้าดีดกระโหลกมันโขกลงล่างซึ่งจริงๆแล้วคนที่เริ่มต้นนะครับสำหรับการดูดเอ่อการหยุดเนี่ยครับมันไม่โขกหรอกเพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันไม่มีธาตุประมัดอยู่ในตัวเลยโอเคนะครับมันใช้ของเดิมเก่ามันรีดจากของเดิมมาและหรือมันทดสอบระบบของกลไก automatic กับกึ่ง automatic ที่เวลามันถูก เขาเรียกว่ามันถูก sanction การทำงานแบบในนัยสำคัญเพราะมันเป็นลายเส้นของรหัส อีตัวลายเส้นรหัสเนี่ยแหละครับมันจะเข้าไปตรวจสอบถ้าภาษาทั่วๆมั่วๆรั่วๆกาๆแป๊กๆไม่ขายแล้วจะไปลบก็คือละลายพฤติกรรมนั่นเอง เสร็จปุ๊บ พอเราได้มาค่าค่าหนึ่งที่เรารู้แล้วนี่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเรารู้แล้วนี่หกสิบโหลดมาสี่สิบ ย่านนี้แหละครับเป็นย่านหัวเชื้อชั้นดีที่เราสามารถทำกระบวนการเม็ดถัดไปได้ เมื่อเรายุชการ์ดมาเราเปลี่ยนเป็นดูชครับ เห็นไหม พอเราเปลี่ยนเป็นดูช เราก็ซัดให้เต็มที่เลย หัวเชื้อมีแจ่วฮ้อนมาหุ้มกระดูกเรามีแจ่วฮ้อนเต็มเปี่ยม หัวเชื้อมีดูชเข้าไปให้เต็มที่แล้วทำการสั่งปิดโรงงานต่อ อ่าอย่าลืมนะเป็นเจ้าของนะไอตัวบอทเราอย่าเพิ่งไปสนใจมันเพราะนี่เพิ่งทำการเริ่มต้นของวันนี้นะครับพอเสร็จเราสั่งปิดโรงงาน ภาพภาพภาพทั้งขาเข้าและขาออกปิดทุกจุด ทุกประตูทุกรูทุกขมทุกขนเนี่ยเมื่อสั่งปิดเสร็จปุ๊บแน่นอนแล้วครับเรามีต้นทุนของหกสิบ สี่สิบเป็นทุนเดิมเขาเรียกหัวเชื้อนะครับแจวฮ้อนเนี่ยมันไปทั่วทั้งตัวแล้วนะครับมันจะไปตรงไหนก็ช่างมันเก็บรายละเอียดให้พอแต่นี่มันสำหรับคนเริ่มต้นดูดเข้าโรงงาน เห็นไหม ดูดเข้าโรงงานสั่งปิดปาก ตุบตับทำงานต่อรับลูกเพราะเป็น automatic มันทำขึ้นตรงเห็นนะครับมันทำขึ้นตรงอยู่กับค่าของ empty node หรือค่าคงที่อย่างเดียวไม่สนใจเราหรอกมันจะสั่งกระพริบ เรามีหน้าที่จดรายละเอียดว่าอะไรครับดูระยะปลอดภัยหรือระยะเตือนภัยที่ให้มันอันตรายที่สุดอย่าปลอดภัยที่สุดนะอันตรายที่สุดคือตรงจุดไหนครับจุดที่ทนครับ เห็นไหม ทน ทนทนและทน ทนทนทนเห็นไหมครับก็คือนั่งรอที่ป้ายรถเมล์แล้วเสร็จปุ๊บเราก็แบ่งอีกร่างหนึ่งครับคอรสอนไปสั่งปิดที่อู่เออ อย่าเพิ่งมานะเว้ยเดี๋ยวจะปิดโรงงานก่อนเออเออรู้แล้วนะแล้วเองจะรอนานหรือเปล่าว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเองไม่ต้องห่วงข้าเออเออเองรีบไปแล้วกันอ่ะข้าก็ไปไปเสร็จปุ๊บข้าก็ไปสั่งรถเมล์อย่าเพิ่งออกมาข้าก็กักมันไว้อย่างนั้นแหละกักเสร็จปุ๊บไอ้คนนั่งรอเลยครับเฮ้ยยังไม่มาทีเว้ยเหมือนเดิมเลยครับต้องลอกการบ้านเพื่อนเพราะว่าไม่ได้เก่งคณิตศาสตร์ไม่เก่งอังกฤษไม่เก่งสักวิชาเลย ไม่เก่งสักเรื่องติดรอติดมอผอติดสายติดศูนย์ติดติดตะพื้ตะพือก็นั่งรอรอเมื่อไหร่มันจะมารอแล้วรออีกรอ รอจนทนไม่ไหวตัวทนไม่ไหวอย่าลืมนะครับทนไม่ไหวทำยังไง ดูทนไม่ไหวทำไงครับดูว่ามันหมุนไหม มันหมุนไหม safe zone ถ้าหมุนคายเลย เห็นไหม ชัดเจนนะช้าๆนะถ้าไม่หมุนไปต่อครับเอาตัวไปต่อตัวทนมาเป็นดื้อดื้อหนึ่งกลืนน้ำลายช่วย เกินลงไปโอ้โหแม่งโคตรจะแบบว่าโคตรคอรสอเลยช่วงนี้เจียนโหแม่งเยอะมากเลยเจียนเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงดูดปริมาณของไอ้ตัวโรงงานเนี่ยมันจะระเบิดอยู่แล้วเจียนทำไม่ไหวเฮ้ยต้องทนว่ะเองต้องทนถ้าเองอยากได้ของดีเองต้องทนให้ดูว่าเองอะทนในระยะปลอดภัย ในระยะปลอดภัยเออเออปลอดภัยที่มีความอันตรายที่สุดอ้าวอะไรของมันวะเนี่ยก็ทนทนทนแล้วก็ดื้อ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 จนสุดดื้อ ดื้อจะกี่หนึ่งกี่สองกี่สามกี่สี่จนที่สุดอย่าเปิดประตูออกเองนะครับ โอเคนะ อย่าเปิดประตูออกเอง ห้ามเปิด เปิดไปไม่มีประโยชน์ไม่เกิดประโยชน์ ทุกอย่างที่เราวางแผนการมาเพื่อจะจะฮุบนวัตกรรมซึ่งเป็นโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งเราเป็นวิศวกรหรือนวัตกรที่มีความชำนิชำนาญแบบ กระโหลงโป้งอย่างเราเออ รหัสจะไม่มาแต่ห้ามเอาเป็นเอาตายนั่นเห็นไหมนี่ใช้คำว่าห้ามเมื่อกี้ใช้คำว่าอย่าเพราะฉะนั้นดูภาษาด้วยว่าหนักเบาแบบไหนต้องคิดด้วยนะครับเสร็จปุ๊บจนมันที่สุดมันจะระเบิดระเบิดคือมันจะกระชอกออกมาเต็มที่กระชอกส่วนมากคนเนี่ยครับจะพลาดออกปาก กระชอกภาคออกปากพรวดหมดเลยครับที่ทำมาต้องไปเริ่มต้นตั้งแต่เบอร์ศูนย์ใหม่เลยครับ มันกระชอกออกจมูกครับ แล้วก็สูบเข้าตามปริมาณโชคหนึ่งร้อยเก้าสิบ หกสิบ และเหลือที่สี่สิบนั่นแหละครับคือหัวเชื้อ ตบท้ายดูว่า เบา โล่งโปร่งสบายหรือแน่นหนักอึ้งตึกปวดนู่นนี่นั่น มันก็เป็นอันจบกระบวนการของครสอนแจวฮอน ด้วยว่าเรื่องของพื้นฐานว่ามันเริ่มต้นยังไงคำถามเชิญครับ ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง จบครับเรียบร้อยย้ายที่ครับลุงจบแล้ว